อะไรไม่รู้พี่ขอพูดก่อนว่าเป็นคุณแม่ที่สวยมากเลยนะ
ครับ หุย
อุ้ยพี่อ่านขอบคุณค่ะ
จริงๆคือหน้าหนูปิ๊ง
ใคร
ใช
มากเลย่อ่ะหน้าแบบ
โอ้ย
หน้าไม่มีรูขุมขนเลยอ่ะพุฒดูดิ
อ่าฮะ
ดูเปล่งปลั่งมาก
สิวเสียวอะไรก็ไม่เป็นการ
คะ
ไม่เป็น
ท้องไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลยฮะ
พี่ดูหน้าสิดูหน้า
อ๋อนี่คือคุณลูกชาย
ลูกชา
ลูกชาย
นี่เดี๋ยวเด็กคุณพ่อเก็บหน้านิดหน่อย
ย
รู้สึกว่าคุณพ่อดูเก็บแบบว่าเก็บหน้านะจ๊ะ
เก็บหน้านิดนึงเก็บหน้า
เป็นเป็นความตั้งใจของคุณพ่อเลยครับคือก่อนที่จะแบบว่าแต่งงานกันเราก็เป็นคนชอบเด็กด้วยกันทั้งคู่ไงแล้วก็คุยกันว่าถ้ามีลูกอยากได้ลูกอะไรผมก็อยากได้
ค่ะค่ะ
จะได้
ลูกชาย
อยากได้ลูก
ลูกอะไร
อยากได้ลูกอะไร
อะไร
ลูกชายฮะอย่าคิดไกลฮะ
อ๋ออ๋อ
ก็เลยบอกอยากได้ลูกชายอะไรอย่างเงี้ยแล้วลูกชายมาเราก็โห
อ๋อ
happy มากเลยครับ
ปลื้มปริ่มมากขอแสดงความยินดีด้วยนะ
เนาะ กี่ นะคะ
ขอบคุณ
คะ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยกี่เดือนแล้วนะเอ่ยตอนนี้
ครับขอบคุณครับ
อ่าถ้าคุณผู้ชมได้ดูนี้น่าจะแบบแปดแปดแล้วแต่ตอนนี้คือใกล้จะแปดค่ะ
อ๋อค่ะน่าจะได้คลอดประมาณเดือนพฤศจิ
ค่ะ
ไหม
คือคุณหมอให้ไทำลายไว้ว่าปลายพฤศจิหรือต้นธันวาค่ะพี่อ้อยค่ะ
ค่ะ อื
เกิดเดือนธันวาดีนะคนเกิดเดือนธันวา
ม นี่คนนี้ก็เดินธันวา
อ่
<laughs>
อ้าวแม
า
ตั้งชื่อยังคะ
่
ใช้ชื่อย่อของเราสองคนแล้วเรียกไปว่าพีเจน้อยพีเจน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
อ
อืม
พอืเรารู้ว่าเป็นผู้ชายแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยชื่อนี้กับผู้ชายก็โอเคอย่างเงี้ย
ม
เจพีเจ
ค่ะ
อืมก็คือผู้จุ๋ยพีเจ
พุทธจุ๋ย
ใช่ก็คือตอนนี้ได้ชื่อเล่นแต่ว่าชื่อจริงอ่ะคือแม่ก็แบบสายมูนิดนึงแม่ก็เลยต้องรอว่าเขาเกิดวันอะไรกันแน่
ค่ะ
อ่า
อืม
<laughs> แล้วค่อยแบบดูอักษรอีกทีนึงว่าอันไหนอักษรที่มันส่งเสริมเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แพ้ท้องหนักไหม
ค่ะ หนูแพ้ท้องช่วงประมาณสามเดือนค่ะ
อืม
แพ้ท้องนี่เหม็นอะไรบ้าง
เหม็นกระเทียมค่ะเหม็นกลิ่นกับข้าวเหมือนกินพวกอาหารคาวไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
อืม
ที่โชคดีก็คือหนูอ่ะไม่เหม็นสามี
มีเหม็นสามีไหมก็เลยจะถามนี่แหละ
เพราะว่ามีคนบอกว่ามีบางคนเหม็นสามีค่ะหนูก็จะลองดมทุกวันว่าเหม็นหรือยังเนี่ยเหม็น
อ่า
เหม็นไหมของพี่เหม็นไหม
หรือยัง
ไม่เขาบอกพี่หอมตลอด
อ๋อจริงป่ะ
โอ้
ขอเคล็ดลับหน่อยสิครับพี่อั๋น
ไม่รู้มันหอมเอง
อ๋อเหรอฮะ
อันนี้ก็ไม่เหม็นไม่เหม็น
ของผม ของผมน่าจะเหม็นจะเป็นเหมือนน้ำหอมที่เราใช้ทุกวัน
ค่ะ
มาเนิ่นนานหลายปีอะไรอย่างเงี้ยอยู่ดีอยู่อยู่มาวันหนึ่งก็คือเช้าเราก็ต้องไปหอมเขาเราจะเป็นคนออกไปทำงานก่อนเสมอ
ค่ะ
แล้วเขาก็ยังนอนอยู่เราก็จะไปหอมเขาอยู่มาวันหนึ่งเขาก็บอกว่าเหม็นน่ะเราก็ตกใจเฮ้ยเหม็นผัวหรือเปล่า
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเหม็นน้ำหอมขอไม่ฉีดน้ำหอมได้ไหมหรือถ้าฉีดก็คือไปฉีดที่แบบ
ค่ะ
ไกลๆ
ไกลๆอะไรอย่างเงี้ย
คือเหมือนจมูกมันจะดีขึ้นกว่า
อ่า
กว่าตอนไม่ได้ท้องนะคะมันจะได้กลิ่นทุกอย่างอะชัดไปหมดจริงๆเป็นคนชอบเข้าห้องครัวชอบทำกับข้าวมาก
อืม
ครับ
แต่มันกลายเป็นว่ามันเข้าไม่ได้เพราะมันมีกลิ่นกับข้าวที่มันรุนแรงแล้วมันเหมือนแบบ
อืม ค่ะ
จะทำให้เรารู้สึกอาเจียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเป็นเนื้อพุทตัวพุทเลยเวลาอาบน้ำก่อนนอนอะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่เหม็นไม่ได้รู้สึกอะไรเลย
ค่ะค่ะ
อืมแล้วพุทธล่ะพุทธแพ้ไหม
แต่หู ของผมไม่แพ้ครับ
อืมอืม
แต่ผมจะ เขาเรียกว่าเกรงใจมากกว่าความเปลี่ยนแปลงตอนที่เขาท้องช่วงสามเดือนแรกคืออย่างที่บอกว่าคือจมูกเขาจะดีสองคือหูดี
อืม
หูเนี่ยดีมากคือเขานอนอยู่แล้วผมก็เช้าผมก็ไปอาบน้ำแปรงฟันแล้วก็มีแบบ อะไรอย่างเงี้ยอยู่มาวันหนึ่งเขาบอกว่าเออที่รักเช้าๆอ่ะช่วยทำอะไรให้มันเบาๆหน่อยได้ไหมเออเขาอะได้ยินนะหูเขาอะบอกเฮ้ยได้ยินจริงเหรอ
ให้ปิดประตูไม่ได้บอกว่าให้ทำอะไรเบาบอกให้ปิด
ให้ปิดประตู
เออ
อะไรอย่างเงี้ยหลังๆผมก็เลยต้องแบบ
ประตู
เดินด้วยปลายจมูกเท้าอ่ะ
อันนี้ก็เวอร์เกินไป
ลักษณะขาย่องเบา
เอาให้เบาที่สุด
แต่ว่าหนูอะได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ใกล้ๆซึ่งปกติก่อนหน้าเนี้ยไม่เคยได้ยิน
Amazing มาก
อ๋อ
คือแบบทำไมหูดีอ่ะ
เออแต่มันเป็นเรื่องแปลกนะถ้าแบบอยู่ดีๆเราก็ได้แบบยานวิเศษนี้มา
แปลกมากพี่อ่ะ ครับ
อ๋อ
จริงอ่ะ
ค่ะ
ผมนั่งดูทีวีอยู่ข้างล่างเราก็เปิดเสียงดัง แล้วก็คิดว่าเขานอนอยู่ข้างบนไม่ได้ยินหรอกข้างล่างข้างบนมันน่าจะแบบ
อืม
ไกลขนาด
ค่ะ
โทรลงมาที่รักเบาเสียงทีวีหน่อยได้ไหมผมก็เลยทำไงรู้ไหมปิดทีวีแม่มเลยไม่ดูละ
เอาจริงนะ เอาเอาจริงๆนะ
เนี่ย ไม่ได้กลัว
เกรงใจเกรงใจ
ไม่กลัวไม่กลัวเลย
เลิกดู
เราได้เรียนรู้วิธีคิดจากชีวิตคนดังกันในรายการ ClubFridayShow และมาถึงวันนี้นะคะ เรามีอีกช่องทางหนึ่งสำหรับการดูรายการของเราด้วยทางแอป oneD ค่ะ
ค่ะ oneD สนุกฟรีดีทุกวันนะคะ เป็นแอปที่รวมเอาทั้งซีรีส์รายการละครจากผู้ผลิตชั้นนำมากมายค่ะ
ครับ สามารถโหลดฟรีดูฟรีกันได้แล้ววันนี้นะครับ ทาง App Store แล้วก็ Google Play Store นะครับ รวมถึงอีกหนึ่งช่องทางก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท วันดี ดอท เน็ต นะครับ